สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ในเกม เกมเดิมนะครับผม เนื่องจาก อะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้นี้ผมเล่นเกม Roblox แล้วไม่มีใครมาเล่น map อะไรเลยนะครับผมก็เลยจะต้อง มาเล่น Roblox มาเล่นอันนี้กันนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาทำมาหา Easter egg อีกอันหนึ่งนะครับ Easter egg ที่ เดี๋ยวเธอเบนรถเหมือนเดิมฮะ ของคนที่ช่วยอยู่ตรงนี้นะครับผม Easter egg อยู่ตรงปากถ้ำ เจ็บ ปากถ้ำอยู่ฝั่งนู้น นะครับผม ปากถ้ำจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้โหขับลงน้ำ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 อะไรเนี่ย จะขับลงน้ำทำไม เนี่ยโอ้ขับมันขับชนเนี่ยโอ้โหเสียหลักเสียหลัก เสียหลักการเดินทางเสียหลักการเดินทาง เสียหลักเสียหลักการเดินทาง ให้พวกเราใช้รถนี้นะครับผม ในการเข้าไป โอ้ย อูมามิฮาชิวามาเพราะเราต้องใช้รถนี้นะครับ ในการเข้าไปนะครับผม ซึ่งรถนี้แคบนะครับผม โอ้โหซึ่งรถนี้แคบแล้วก็แบบ ใช้การเดินทางที่ยากมาก เลยนะครับผมใช้ เอาสิมาสมมาต้นตัว เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า ยางแตกครับ พูดไม่ถูกเลยยางแตก โอ้โหบั๊ก ซ่อมรถ เข้าอู่ก่อนเข้าอู่ช่างอันก่อน จ้า ตึ้ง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 ตูตึ้ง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  ยามานิมาซามา โอมานิมาซามา เซรามา มานิมาซามา เซรามา เซรา ตรงรูนี้นะครับผม จะต้องใช้ ที่ชื่อว่า เป็น Easter egg นะครับผม เล็กๆแต่ว่าอันนี้พวกเรามีอีกวิธีหนึ่งที่จะเข้าเป็นวิธีใหม่นะครับผม ต้องใช้รถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูครับเดี๋ยวก่อนอื่นขยับคันนี้นะ ไปไปไป ปล่อยให้ลงทะเลไปนะครับเพราะเราจะต้องใช้รถคันนี้นะครับผม ดูโฆษณาอีก โอ้ยโฆษณาอะไรเนี่ย โฆษณาเกี่ยวกับอะไร อะไรเนี่ย มันคืออะไรอีอย่างนี้ มันคือโอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย รถ ล็อกตกมาทับแล้วก็ตายเนี่ยในเกมนี้นะ สำหรับในเกมนี้นะครับเพิ่งเคยเห็น ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นในชีวิตจริงนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่ามาติดบล็อกแบบนี้สิ นี่นะครับผมนี่ก็คือ Easter egg นะครับผม จะเรียกว่า Easter egg ไหมล่ะครับเพราะว่า มันไม่เหมือน Easter egg ครับ ที่จริงเอเลี่ยนจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่มีใครอะ มันอยู่ไหน Easter egg แล้วเอเลี่ยน เอาเป็นว่า อีกที่หนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตนี้ก่อนนะ stop เกมเริ่มใหม่ พวกคนจะเห็นรถตัดหญ้าตรงนี้นะครับไปดูผมไปดูครับ save ก่อน แล้วตายแล้วจะได้มาเกิดตรงนี้ไม่ต้องไปเกิดที่รถ ขับมอเตอร์ไซค์ไปนั่นแหละดีที่สุดแล้ว ให้พวกเราตั้งไปที่นาครับผม นาตรงนี้นะครับผม ตั้งไปแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ ใจไว้ไว้ว่าสิมาสมา ต้นตาให้พวกเขาขับไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจคนแถวบ้านนี้นะครับ เพราะมันก็แค่เกมเท่านั้นเอง รู้จะเรียกว่าชีวิตจริงเลยครับ รถตัดหญ้ารถตัดหญ้า ผมจำได้ว่ามันอยู่อ๋อนี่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 ไม่ดูซิขับได้หรือเปล่า ขับได้ เออเจ๋งเลย เอาชนป้ายลูกชนอะไร มีวิธีละ กวาดคนนี่แหละ ใครมาแถวนี้โดนกวาดหมดนะจ๊ะใครมาแถวนี้โดน กวาดหมดนะนี่นะ ตึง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  ตึงตึงตึง ที่ตักฉันที่ตัดฉันที่ตัดฉัน อย่าคิดนะอย่าคิด ความไปอีกรอบหนึ่ง ให้ใจเธอเธอแหละ ในใจเธอนั้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ โอ้ ผมว่านะไม่ดีนะครับ จะเปลี่ยนรถเหมือนเดิมโอเคของเราครับถ้าเปลี่ยนรถเหมือนเดิมอะไร หิมะตกของ ฟิว ได้ยินว่าแถวแถว นี่มีนี่ครับ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังครับข้างหลัง อันดับอีกอ่ะอันดับอีกอันดับอีกอันบัก คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย